เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายวันนี้ก็เป็นวิชาชีวิตตอนที่ 221 นะซึ่งหลวงพี่อยู่ที่วัด ดอย เทพนิมิตรนะอยู่ที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย วันนี้หลวงพี่ก็มากราบสรีระร่างของหลวงปู่ไพบูลย์สุมังคโล นะหรือพระพรหม วชิรคุณ นะท่านเป็น มีฐานะเป็นรองสมเด็จพระนะซึ่ง ท่านเป็นเจ้าวาดวัดนี้นะแต่ว่าก็ได้มรณภาพแล้วนะซึ่งท่านก็มีความตั้งใจนะว่าจะสร้างวัดนี้เป็นวัดสุดท้าย นะ ซึ่งเป็นวัดที่มีความสวยงามเหมือนชื่อเลยนะดอยวัด เทพนิมิตรนะ วันนี้ในพระไตรปิฎกเล่มที่2ของฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยนะซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับ พระวินัยปิฎกนะซึ่ง ใน การบัญญัติสิกขาบทขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นนะก็เพื่อ ความ ดีงามแห่งสงฆ์นะเพื่อป้องกันอาสวะนะที่อาจจะเกิดขึ้นนะ เพื่อความเลื่อมใสของชุมชนเพื่อความตั้งมั่นแห่งพระสัทธรรม แล้วก็เพื่ออนุเคราะห์พระวินัยด้วยนะ นอกจากนี้ ในการ อธิบายหลักธรรมนะที่เป็นผลจากการตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ ก็ ในเรื่องการอธิบายนั้นนะ ก็อาจจะเข้าใจผิดพูดผิดปฏิบัติผิดเพราะนั้นพระไตรปิฎกจึงเป็นเหมือนรัฐธรรมนูญนะที่ จะ ใครจะอธิบายขัดแย้งกับพระไตรปิฎกไม่ได้นะ เพราะนั้นเพื่อให้ พระพุทธวจนะแพร่หลายเนี่ยมหามกุฏ ราชวิทยาลัยจึงได้ จัดแปลพระไตรปิฎกและพระอรรถกถานี้ ขึ้นมาซึ่ง การที่ เปรียบเหมือนว่าพระไตรปิฎกนั้นเป็นรัฐธรรมนูญเนี่ยนะ ซึ่งถือว่าเป็นกฎหมายสูงสุดนะของชาวโลกกฎหมายอื่นขัดหรือแย้ง นะก็จะมีผลเป็นโมฆะต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะนี่ก็มีถ้อยคำกล่าวไว้อยู่ใน เรื่องนี้อยู่ พี่ก็หา ว่าการอธิบายธรรมที่เป็นผลจากการตรัสรู้ของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเป็นอันตรายมากเพราะโอกาสที่จะเข้าใจผิดพูดผิด ปฏิบัติผิดมีได้ง่ายพระไตรปิฎกเป็นเหมือนรัฐธรรมนูญ กฎหมายทั่วไปจะขัดแย้งกับรัฐธรรมนูญไม่ได้ฉันใดการอธิบายธรรมขัดแย้งกับพระไตรปิฎก นะก็ ย่อมถือว่าทำไม่ได้เช่นเดียวกัน นะ ซึ่ง เพื่อให้พระพุทธวจนะปรากฏ อันปรากฏในพระไตรปิฎกแพร่หลายออกมาในรูปภาษาไทยก่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจในพุทธศาสนา ตรงตามหลักที่ปรากฏในพระไตรปิฎกและที่พระอรรถกถาจารย์ได้อธิบายไว้ นะ มหามกุฏราชวิทยาลัยจึงได้จัดให้มีการแปลพระไตรปิฎกและอรรถกถาขึ้นนะ นอกจากนี้นะในเรื่องของ สิ่งที่จะเป็นประโยชน์นะกับการดำรงชีวิตนะในพระไตรปิฎกเล่มนี้นะก็คือเรื่องการกล่าวถึงเรื่องจิตนะว่าจิตนั้นนะมีทีละดวงนะ ทีละดวงถ้าจิตดวง ของเราเนี่ยดับไปเนี่ยถ้ายังไม่ดับเนี่ยคือจิตมันจะเกิดดับเกิดดับเหมือน ไม่รู้สึกอะไรเลยแต่ถ้าเกิดว่า ยังไม่ดับเนี่ยจะไม่มีจิตดวงอื่นเข้ามาได้นะคือจะไม่เกิดจิตดวงอื่น นั่นก็เราก็โชคดีนะที่ มีจิตนะมีจิตอยู่มีสติอยู่นะ เหมือนถ้อยคำที่ว่านรชนที่ฝึกลูกโคนะต้องผูกไว้กับหลักเนี่ย นะเราก็ต้องการฝึกสติก็ต้องเอาสติเนี่ยผูกจิตไว้ นะ ผูก เอาสติเนี่ยนะผูกจิตของตนไว้นะที่เป็นอารมณ์ให้มั่นฉันนั้นเหมือนกัน นะหรือการเจริญอานาปานสติ การหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้เหล่านี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นในเรื่องของธรรมดาของจิตถ้าแบบว่าจิตดวงหนึ่งเกิดขึ้นเนี่ยอีกดวงหนึ่งยังไม่เกิด แต่ถ้าดับ นะก็จะเกิด ถึงจะเกิดจิตดวงใหม่ ก็มีอยู่ในถ้อยคำในพระไตรปิฎกว่าธรรมดาจิตนี้ย่อมปรากฏเหมือนเป็นดวงเดียว เพราะเกิดขึ้นติดต่อกันนะเกิดดับเกิดดับเมื่อดวงแรกยังไม่ดับ ดวงหลังก็ยังไม่เกิดขึ้นดังนี้แหละ นะ หน่อยนี้ในเรื่องการฝึก สติเช่นเดียวกันนรชนเมื่อจะฝึก ลูกโคพึงผูกติดไว้ที่หลักฉันใด ภิกษุในศาสนานี้พึงเอาสติผูกจิตของตนไว้ที่อารมณ์ให้มั่น ดังนั้นสติการระลึกรู้ นะที่จะอยู่ผูกจิตนะ หน่วงรั้งจิตไว้ให้มั่นเนี่ย ถือว่าเป็นความสำคัญประดุจการฝึกลูกโคก็ต้อง ผูกไว้เหมือนกันนะหรือการ เจริญอานาปานสตินะ ว่าในลมหายใจเข้าและออกนั้นภิกษุเมื่อหายใจเข้าและหายใจออกยาวย่อมรู้ชัดว่าเราหายใจเข้าหายใจออกยาวเมื่อ รู้ชัดอยู่อย่างนี้พึงทราบว่าการเจริญกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน ย่อมสำเร็จด้วยอาการอันหนึ่งเหมือนอย่างที่ พระสารีบุตรกล่าวไว้ในปฏิสัมภิทาว่าภิกษุเมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้ายาวเมื่อหายใจออกสั้น เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ว่าหายใจออกยาวเมื่อหายใจออกสั้นหายใจเข้าสั้นก็รู้ว่าหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าลมหายใจ ออกสั้นออกยาวนั้นเป็นอย่างไร ภิกษุเมื่อหายใจเข้ายาวย่อมหายใจเข้าในขณะที่นับว่ายาวเมื่อหายใจออกยาวย่อมหายใจออกในขณะที่นับว่ายาว เมื่อหายใจเข้าและหายใจออกยาวย่อมหายใจเข้าบ้างหายใจออกบ้าง ในขณะที่นับว่ายาว ฉันทะย่อมเกิดแก่ภิกษุผู้เมื่อหายใจเข้าและหายใจออกยาว หายใจเข้าบ้างหายใจออกบ้างในขณะที่นับว่ายาวภิกษุเมื่อหายใจเข้ายาว ละเอียดกว่านั้น ด้วยอำนาจแห่งฉันทะ คือการทำงานทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะการ มีฉันทะนะความชอบเนี่ยหรือความรักในงานนั้นเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ มีความสำคัญนะในการดำรงชีวิตนั้นเนี่ยเราก็พึงจะได้ใช้ประโยชน์จากสิ่ง ที่เรามีอยู่นะค้นพบ ตัวเราเองนะทุกวันทุกชั่วโมงนะ ค้นหาแรงบันดาลใจโดยเฉพาะในเรื่องของอิทธิบาทสี่ฉันทะ วิริยะจิตตวิมังสา หรือแม้แต่การฝึกสติที่เมื่อกี้พี่อ่านในพระไตรปิฎกให้ฟังก็คือการให้ใส่ใจในปัจจุบัน การกระทำการใดๆอย่างต่อเนื่องนะแล้วก็มีความ เชื่อมั่น ในตนเอง นะการทำซ้ำไม่ใช่เป็นเรื่องการน่าเบื่อ นะแต่กลับเป็นกุญแจ ที่ทำให้เรามีความ เก่งขึ้นนะ เพราะว่า คนเหล่านั้นเราเกิดขึ้นมาก็ มีสติปัญญานะเกิดมาจาก ความรักนะ โดยเฉพาะในเรื่องของความสุขนั้นเนี่ยความสุขมันไม่ได้มาจากคนอื่นไม่ได้มาจากสิ่งใดเลยแต่ว่ามันมาจากภายในของเรานะเช่นวันนี้ที่หลวงพี่มาที่ วัดเทพนิมิตรอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายแห่งนี้ เพราะนั้นใน สภาวะ ของชีวิตนะในมัชฌิมาปฏิปทา นะการอ่อนน้อมถ่อมตนนะ การมีศิลปะในการดำรงชีวิตนะที่มีความงดงามเข้าใจในความหมาย นะของชีวิตนะ รู้ว่าวันนี้คือโอกาสที่สำคัญนะ ที่เราพึงจะต้องแบบว่า อยู่กับสิ่งแวดล้อมกับผู้คนนะ เปลี่ยนความหงุดหงิดให้เป็นความงดงาม มองเห็นความสำคัญของคนรอบข้าง นะมอง ปัจจุบันเหมือนกับเป็นสิ่งมหัศจรรย์ อย่างที่หลวงพี่ได้หยิบยก คำกล่าวของครูบาอาจารย์ว่าแดนสุขาวดีนั้น มันไม่ได้อยู่ในโลกธาตุอื่น ไม่อยู่ในโลกอื่นไม่ได้อยู่ในโลกหน้าแต่มันอยู่ในโลกนี้แล้วมันอยู่ในปัจจุบันนี้เช่น ที่วัดเทพนิมิตรอำเภอเชียงของแห่งนี้เพราะนั้นก็ขอให้เราได้ทำการใดก็ให้จดจ่อกับสิ่งที่เราได้มีความ กระทำนะดูแลสุขภาพให้ดี อย่าไปคิดว่าสุขภาพดีคือการไม่มีโรคอย่าไปคิดเพียงแค่นั้น เราต้องระมัดระวังตัวเอง นะต้องระมัดระวังตัวเองคือ ไม่ให้เจ็บป่วย ระวังเรื่องการรับประทานอาหารนะ เพราะบางท่านไปรับประทานอาหารแบบ ไปทานกุ้ง นะไปทานกุ้งทางอีสานแล้วมัน ไอ เหมือนตรงหัวกุ้งอ่ะมันจะเป็นหนามแหลมเนี่ยไปแทงลำไส้ แล้วเลือดออกมันเป็นแผล นะ ก็ ต้องเข้าโรงพยาบาลเลือดออก ในลำไส้ตลอดเนี่ย แค่ทานกุ้งโดยไม่ระมัดระวังเนี่ย เสียเงินเกือบ 200,000 บาท กับการรักษานี่เป็นเหตุการณ์สดๆร้อนๆ 2-3 วันที่ผ่านมานี้ เพราะนั้นสุขภาพดีไม่ใช่แค่การไม่มีโรคแต่มันอยู่ที่การระมัดระวังด้วย อยู่ที่การออกกำลังอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะ การทำงานใดๆนะ เราก็ ความสุขก็คือความเป็นอิสระเนาะ แต่ความอิสระนั้น มันไม่ใช่ว่าอิสระที่จะทำอะไรก็ได้ไม่ทำก็ได้ตามอำเภอใจไม่ใช่ อิสระนั้นคือความมีวินัยในสิ่งที่เราตั้งใจจะทำนะมีวินัยในสิ่งที่เราตั้งใจจะทำเราก็มีวินัยที่จะทำอย่างมุ่งมั่นไม่ใช่ว่าอิสระทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ไม่ใช่นั่นมันก็จะประสบความสำเร็จยากนะ ต้องมีวินัยในสิ่งที่เราตั้งใจที่จะทำนะ อย่างที่เมื่อกี้หลวงพี่บอกแล้วในเรื่องของอิทธิบาทสี่ความรักเนี่ยมันเป็นตัวพลังที่แข็งแกร่งที่ชาญฉลาดที่สุดในจักรวาลนี้ ที่ทำให้เรานั้นเนี่ย สามารถที่จะ ทำงานได้อย่างประสบความสำเร็จได้เคยมีอาจารย์ของหลวงพี่เคยเล่าให้ฟัง ว่าตอนที่ มันเป็นอานุภาพของความรักกันนะว่า ท่านไปหลงชอบผู้หญิงคนหนึ่งในวัยหนุ่มนะแล้ว ท่านต้องเดินทาง ไปหาไปเพื่อไปมองหน้าผู้หญิงคนนี้ไปเห็นหน้าผู้หญิงคนนี้เดินทางไปกลับมา3 ชั่วโมงผ่านภูเขาผ่านอะไร ท่านบอกว่าเนี่ยคืออำนาจพลังแห่งความรักนะที่มันแข็งแกร่ง นะที่ทำให้ท่านมี กำลังใจที่จะ เดินนะเดินสมัยก่อนต้องเดินนะในภาคใต้ต้องเดินเดินเพื่อไปดูหน้า แล้วก็ไม่ได้คุยอะไรนะไปดูเฉยๆ นะ แล้ววันหลังก็ทำอย่างนี้อยู่ตลอดไม่ได้พักผ่อน แล้วเพราะความรักอะนะความรัก ตอนหลังผู้หญิงคนนี้ย้ายไปทำงานที่อื่น อาจารย์ก็แบบ ก็เลยบอกหมดแรงที่จะเดินแล้วคราวนี้ที่จะไปเพราะนั้น พึงที่จะใช้ความรัก ในการทำงานให้ถึงเป้าหมายนะเรียนรู้แล้วก็ เติบโต นะ ในสติปัญญานะ จัดการในเรื่องความเครียดของตัวให้ดีของตัวเราให้ดีซึ่งอันนี้ใครๆก็พูดได้แต่ว่ามันต้องประสบด้วยตัวเอง นะต้องพยายามคิดว่ามันเป็นเช่นนั้นเองเพราะว่าหลวงพี่เจอรุ่นน้องซึ่งก็ยังแข็งแรงอยู่ๆก็เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเมื่อวานนี้เจอกัน ซึ่งก็เหลือเชื่อมาก เจอรุ่นน้องอีกท่านหนึ่งก็เพิ่งตรวจพบโรคมะเร็ง สาเหตุก็คือทำงานรับราชการมานานแล้วมีความเครียด ความเครียดเนี่ยเป็นตัวที่มีความสำคัญนั้นเราต้องรักษาทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจสุขภาพใจนั้นก็ถือว่ามีผลสำคัญต่อสุขภาพกายอย่างมาก เพราะนั้นในการทำงานใดๆเรื่องที่สำคัญทำให้มันเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้รับผิดชอบให้เต็มที่ นะ เพราะว่านี่ก็คือความเป็นมาเป็นไปของการดำรงชีวิตว่า คุณภาพ ของการทำงานเนี่ยเขาบอกว่า มันไม่ได้อยู่แค่ทำงานตามมาตรฐานนะแต่มันหมายถึงการ พัฒนา การทำงานที่พัฒนาใน กระบวนการนะด้วยความกระตือรือร้นอย่างไม่หยุดนิ่ง แล้วบางทีแบบ เราจะเห็นเชฟที่ทำอาหารที่เป็นแชมป์เนี่ยเขาก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่ทำแค่มาตรฐานแต่เขาก็จะพยายามศึกษาค้นคว้า หาประเภทของอาหารประเภทของวัตถุดิบ นะมา ฝึกมาทดลองมาอะไร นะหรือแม้แต่การตกแต่ง หน้าตาของอาหารเหล่านี้เป็นต้นเพราะนั้นอย่าไปเข้าใจว่าคุณภาพเนี่ยแค่ทำตามมาตรฐานนะ ไม่ใช่แต่มันต้องมีความ พัฒนานะอย่างไม่หยุดยั้งนะ ยังไงเสีย ใน แค่เมื่อวานกับวันนี้เนี่ยหลวงพี่ทราบข่าวถึงคนป่วยถึง3คนท่านหนึ่งก็เป็นโรคมะเร็งระยะสุดท้ายอีกท่านหนึ่งก็เป็นมะเร็งเริ่มอีกท่านหนึ่งก็เลือดออกในลำไส้ นะเพราะนั้นเราไม่รู้เลยว่าโรคภัยมันจะมาเมื่อไหร่ เพราะนั้นขอให้เราได้มีความสุขอยู่กับปัจจุบันขณะเพราะว่าวันนี้เนี่ยคือโอกาส นะวันนี้คือวันที่มีความสำคัญที่เราจะ เปลี่ยนสิ่งที่ไม่พอใจสิ่งที่หงุดหงิดใจนั้นให้เป็นความงดงามให้ได้ มองเห็นเพื่อนมนุษย์ทุกคนนะเป็นผู้ที่มีคุณค่า มองปัจจุบันว่ามันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ นะ เพราะว่าการทำงานทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันก็ต้องทำงานที่มันใช่แล้วก็เป็นงานที่ถูกทางนะ อย่างคนที่ ทำอาหารยิ่งเก่งนะจะไปก่อสร้างก็คงไม่ใช่ นะคนก่อสร้างก็จะมาทำอาหารอะไรอย่างนี้ก็คงจะไม่ใช่เพราะนั้น ในเรื่องต่างๆเหล่านี้เราต้อง ทำไมอ่ะเราต้องแบบค้นหาตัวเราเองให้เจอ นะค้นหาตัวเราเองให้เจอ ที่จะมุ่งมั่นนะ สร้างโอกาสให้กับตัวเราเองนะ ยึดหลักในการทำงานของอิทธิบาทสี่มีอิริยาบถที่งดงามมีสติระลึกรู้อยู่ในอิริยาบถทั้งหลาย นะปฏิบัติใน อริยมรรคมีองค์8ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นหรือแม้แต่ในเรื่องของ สติปัฏฐานที่เมื่อกี้หลวงพี่อ่านให้ฟังไป นะหรือการเจริญอานาปานสติก็ดีนะ นั้นชีวิตของเราต้องเปิดใจให้ตัวเราเอง เปิดใจให้ตัวเราเองที่จะ ดูว่าเรามีความถนัดด้านไหนแล้วก็มุ่งมั่นที่จะทำด้านนั้นแล้วก็ทำอย่างต่อเนื่อง กระตือรือร้นนะมีวินัยนะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความ สำคัญ นะทำงานใดๆก็ทำด้วยความรักเพราะว่าความรักนั้นมันเป็นพลังที่แข็งแกร่งและชาญฉลาดที่สุดในจักรวาล เขาบอกว่ายิ่งใช้ความรักในการทำงานก็จะถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้น ต่างๆเหล่านี้ เพราะนั้นในวันนี้ได้มาที่ วัดเทพนิมิตรนะ ซึ่งหลวงพ่อไพบูลย์ก็บอกว่าท่านนิมิต เห็นสถานที่แห่งเนี้ยที่ อำเภอเชียงของแห่งเนี้ย ก็ ถือว่ามีความงดงามแม้ตอนนี้ยังสร้างไม่เสร็จเรียบร้อยก็ตามแต่ ดูแล้วฝีมือ คนที่ทำนี่ก็ระดับครูบาอาจารย์ นั้น การใช้ประโยชน์จากสิ่งที่เรามีอยู่ค้นหาตัวเราเองทุกวันทุกชั่วโมง นะค้นหาแรงบันดาลใจนะ ศึกษาเข้าใจในอารมณ์ตัวเองมีสติระลึกรู้มีความต่อเนื่องในการทำงานต่างๆเหล่านี้เป็นต้น เข้าใจในความเป็นจริงของ ของชีวิตที่มันได้เกิดขึ้นมานะ มุ่งมั่น ที่จะ ทำงานให้ดีให้ นะเหมือน อย่างนกนางนวลเนี่ยที่แบบว่าบินหนีหนาวเป็นหลายๆพันกิโลเมตรจากไซบีเรีย มาประเทศไทย นะแล้วก็จะอยู่ถึงประมาณเดือนพฤษภาแล้วก็จะบินกลับ เนี่ยเขาต้องใช้ความอุตสาหะในการบินอย่างมากเพราะไม่งั้นแล้ว ก็คงต้องหนาวตายอ่ะแข็งตายต่างๆเหล่านี้ นะเพราะฉะนั้น ความที่เราได้มี ความอุตสาหะมีความปราโมทย์เบิกบานนะ มี ความมุ่งมั่นนะในการดำรงชีวิตนะ มีความปิติเบิกบานในจิตใจนะจากผลของการทำความดีของเรา และประการสำคัญ ที่คนเรามีความ ทุกข์มากก็เพราะเรื่องของความยึดมั่นถือมั่น พระเจ้าก็ทรงตรัสให้เรานั้นเนี่ยแบบ อย่ายึดมั่นถือมั่นเพราะยึดมั่นถือมั่นแล้วมันจะเป็นความทุกข์มาก อย่างหลวงพี่ เห็นรุ่นน้องที่แบบว่าภายใน4 เดือนเนี่ยลูกตายทั้ง2 คนเนี่ยถ้าเธอยึดมั่นถือมั่นเนี่ยเธอคง แทบอยู่ไม่ได้ในโลกใบนี้เพราะว่า ทุกข์ของพ่อแม่คือความสูญเสียลูก นี่มีลูก3 คนเสียไป2 คน เพราะนั้น ความไม่ยึดมั่นถือมั่นความ เข้าใจนะในโลกความจริงของ ชีวิตที่จะ ทุ่มเทการทำงานรับผิดชอบในการทำงานอย่างดีที่สุด นะ มี ทานนะมีการให้รวมถึงการ ให้อภัยด้วยต่างๆเหล่านี้เป็นต้น ก็จะทำให้ชีวิตของเรานั้นมีความหมายและมีคุณค่า คนเรานั้นพึงใช้ชีวิตจากประโยชน์ที่มีอยู่ ย่อมน่าดูแน่แท้เป็นหนักหนาค้นพบตนเองให้ได้ตลอดเวลา ค้นหาแรงบันดาลใจ ในตนเอง ใส่ใจอยู่กับปัจจุบันขณะทำงานใดๆพึงจะต่อเนื่องมั่น มีความเชื่อมั่นในตนเองอย่างดีพัน การทำงานแม้จะซ้ำๆกันนั้นอย่าเบื่อเลยเพราะการทำซ้ำเป็นกุญแจแห่งความเก่ง ที่บรรเลงผลงานดีหนักหนา ชีวิตเรา เกิดมา ต้องอาศัยสติปัญญา ความสุขนั้นไม่ได้มาจากคนอื่นเลยมาจากภายในของตัวเรา ที่พึงเฝ้าสำรวจจิตใจ สหายเอ๋ย สภาวะสมดุลเช่นนั้นเลย รวบรวมสติปัญญาที่ดีงามเข้าใจในศิลปะการดำรงชีวิต ที่ เราพึงมีจิตเบิกบานนั่นเปลี่ยนความหงุดหงิด ให้เป็นความเบิกบานพลัน มองเห็นความสำคัญของคนรอบข้างนั้นย่อมดีงาม ปัจจุบันขณะนั้นเป็นสิ่งมหัศจรรย์ ที่เราพึง สุขสันต์และหรรษา มองรอบตัว เห็นป่าเขา ที่มีมาอีกทั้ง พระเจดีย์ที่งามตาช่างงดงามจดจ่อกับสิ่งที่กระทำนั่น สุขภาพพึงหมั่น ดูแลได้ อิสระคือการกระทำอย่างมีวินัยในสิ่งที่เราตั้งใจทำอย่างเบิกบาน ความรักเป็น พลังที่สูงค่ามีพลังแข็งแกร่ง ศรัทธามหาศาล ใช้ความรัก การทำงาน ให้เบิกบานเพื่อถึงเป้าหมายนั้นย่อมดีงาม เรียนรู้และเติบโตอย่างเต็มที่ เร็วรี่สั่งสมบุญกุศลนั่น ทุ่มเทกายใจ ตลอดพลัน ทำเรื่องสำคัญ ให้เร็วเอ่ย คุณภาพไม่ใช่เพียงแค่ทำ ตามมาตรฐาน แต่พึงพัฒนาในกระบวนการ อย่างแม่นมั่นด้วยความกระตือรือร้น ไม่หยุดนิ่งอย่างฉับพลัน นี่คือของขวัญของชีวิตของเรานา ในวันนี้เป็นพระไตรปิฎกเล่มที่สองตามคันลองที่กล่าวถึงพระวินัยเช่นนี้นา เพื่อป้องกันอาสวะอันจะเกิดบังเกิดขึ้นเช่นนี้นาเพื่อความเลื่อมใสศรัทธาของปวงชน เพื่อความตั้งมั่นแห่งพระสัทธรรม อีกทั้ง ในเรื่อง การเชื่อเรื่องกรรม เป็นแม่นหมาย สิ่งต่างๆเหล่านี้ ดีมากมายพึงใช้สติผูกจิตของตนไว้ย่อมดีงามขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญกุศลทั้งหลาย ที่เราได้ฟังการอ่านพระไตรปิฎกเล่มที่สองในวันนี้ในเรื่องของบทการบัญญัติสิกขาบทนะ การอธิบาย ถึงข้อความในพระไตรปิฎกนะที่เปรียบเหมือนรัฐธรรมนูญ นะ การเจริญอานาปานสติ หรือแม้แต่การมีสติผูกจิตของตนไว้ให้มั่น ขอได้โปรดเป็นเพราะปัจจัยพิบาลประทานพรแด่โยมพี่โยมน้องท่านนั้นมีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดขอจงสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายนี้ ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายทั้งของหลวงพี่และของพวกเราให้ได้รับในบุญกุศลนี้ ดวงวิญญาณทั้งหลายที่ได้ทำบุญสร้างวัดเทพนิมิตแห่งนี้รับในบุญกุศลนี้ หากท่านทั้งหลายเหล่านี้ไม่ทราบขอเทพเทวดาได้โปรดแจ้งแก่ท่านทั้งหลายเหล่านี้เพื่อให้ได้รับในบุญกุศลนี้ และอนุโมทนาในบุญกุศลนี้ร่วมกัน เจริญพร